สวัสดีค่ะ
ส วัสดีครับ
สวัสดีค่ะทักทายกล้องหน่อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นักเรียนน่ารัก happy สดใสในคลิปนี้คุณครูชมจะพาวาดภาพนะคะ วาดภาพที่จะวาดก็คือเป็นภาพนี้ ภาพโดเรมอนนะคะ เดี๋ยวจะพาวาดโดเรมอนนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เตรียมอุปกรณ์ขึ้นมาหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
เตรียมแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะวาดโดเรมอนกันนะคะ โอเค อันนี้คือกระดานของคุณครูชมนะคะ ก็จะเป็นหน้ากระดาษแบบนี้นะคะ จะวาดโดเรมอนนะคะ เด็กๆในห้องก็ดูตามไปด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่ชมคลิปอยู่ก็ฝึกวาดตามได้เลยนะคะลูก อ่ะ โดเรมอนภาพนี้ สังเกตความกลมของเขาไหมลูก ส่วนไหนบ้างที่มีความกลมคะ
วันนะ
ส่วนหัวก่อน ส่วนหัวที่กลมๆนะคะ ส่วนตัว อ่ะ ดังนั้นเวลาเราวาดภาพที่เป็นคนหรือว่าเป็นโดเรมอนแบบนี้เราต้องเริ่มที่ตรงไหนก่อน
ตรงหัว
ตรงหัวก่อน ดังนั้นเด็กๆวาดกลมๆลงไปเลยนะคะ หัวกลมๆลงไปเลยนะ
สีพึ่ง
อันนี้คือหัวเขานะคะ วาดหัวเขามาเลย เสร็จแล้ว ก็จะมีส่วนที่อยู่ด้านในที่เป็นปากของเขาหน้าของเขากลมๆด้านในนะคะ หนูก็วาดกลมเข้ามาอีกชั้นหนึ่ง เป็นสองชั้นแบบนี้ เห็นไหมคะ ทันไหม
เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้วครับ
เห็นแล้วนะคะ แล้วก็
ไป
ส่วนตาของเขาปึ๊บ ดวงตามีกี่ข้าง
สองข้าง
ตาภาษาอังกฤษเรียกว่า eyes eye มีสองข้างต้องเป็น eyes ด้วยนะคะ ตากลมๆสองข้าง ใส่ดวงตาให้เขาได้เลยนะ ยิ้ม happy happy มากเลย ยิ้ม happy มากเลย
ต่อไป
ต่อไปจากนั้น What is this?
จมูก
จมูกภาษาอังกฤษว่า
No
nose nose กลมๆเหมือนกันนะคะ nose ก็กลมๆเหมือนกันเลยเห็นไหม ได้หรือยังคะ
ไป
ค่อยๆไป ค่อยๆไป จากนั้นตรงจมูกมันจะมีเส้นแบ่งระหว่างปากสองข้างนะคะ ให้เด็กลากตรงลงมานิดหน่อย จากนั้นเราจะทำปากด้านบนของเขา ที่เขากำลังยิ้มนะคะ หนูก็ทำโค้งๆมา
หนูยังไม่ทันเลย หนูก็ยังไม่ทันเลยค่ะ
สำหรับคนที่ดูนะคะ ในคลิปหนูสามารถกดหยุดไว้ได้นะคะ ถ้าหนูตามไม่ทันหนูสามารถหยุดได้หรือว่ารีบกลับไปดูที่ผ่านมาก็ได้นะคะ ค่อยๆทำไปนะ ค่อยๆฝึกไปนะคะ ได้ปากหรือยังคะ
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วนะคะ ต่อไปปากด้านล่างค่ะ เขากำลังยิ้มกว้างๆ แล้วก็ฉีกยิ้มกว้างๆให้เขาได้เลยนะคะ
ไปเนี่ย
happy ตรงนี้เขาเรียกว่าลิ้นของเขานะคะ แล้วก็ทำลิ้นโค้งๆของเขาให้ด้วย นี่ไง โดเรมอนเป็นสัตว์ชนิดไหนคะ
แมว
เป็นแมวจะต้องมีหนวดด้วย
หนวด
หนึ่ง สอง สามเส้น หนึ่ง สอง สามเส้น เติมออกมาเลย เท่านี้ก็ได้แล้วนะคะ หน้าของโดเรมอนนะคะ สวยไหม ทีนี้ภาพตัวอย่างของคุณครูก็คือเป็นโดเรมอนที่ใส่ชุดซานตาคลอสนะคะ แล้วก็ต้องใส่หมวกซานตาคลอสให้เขาด้วย ลากมาชั้นหนึ่งเลยหมวก ชั้นนี้ลากมาเลย อันนี้คือหมวกเขานะคะ หนึ่งเส้นโค้งมาบนหัวเขา แล้วก็ปลายหมวกด้านล่าง ด้านบนลากมาใส่กันค่ะ ได้หรือยัง
ได้แล้ว
ได้แล้ว เก่งมากเลย อ้าว เหลือส่วนไหนต่อคะ เราจะทำส่วนไหนต่อคะ ส่วนของตัวของโดเรมอนนะคะ เราลากตรงนี้ลงมาก่อนเลย ลากลำตัวลงมาโค้งๆหน่อยนึง แล้วเราก็ใส่ปลอกคอให้โดเรมอนด้วยนะคะ ใส่ปลอกคอมา มีตรงกลางก็คือกระอะไรเนี่ย กระอะไรเนาะเนี่ย ดังกลุงกลิงเนี่ย กระอะไร
กระดิ่ง
กระดิ่งดังกลุงกลิง ได้ลำตัวแล้ว ข้างนี้ใส่เท้าของเขานะคะ นี่ โดเรมอนใครสูงใครเตี้ยก็ใส่ได้เลยนะคะ ใส่ตัวมา ต่อไปเติมเท้าของโดเรมอนออกมา หนึ่งข้าง สองข้าง โดเรมอนเป็นแมวตัวอ้วน รู้สึกมีความกลมมากเลยในตัวของเขา ทางด้านนี้เราจะใส่เป็นกระเป๋าซานตาคลอส เป็นถุงซานตาคลอส เดี๋ยวเราวาดทีหลังนะคะ เราจะวาดฝั่งนี้ก่อน ฝั่งทางด้านนี้ก็คือฝั่งที่วาดง่าย แค่ถือแก้วกาแฟแค่นั้นเอง เดี๋ยวฝั่งทางด้านนี้เราค่อยวาดนะ ได้ขาแล้วใช่ไหม แล้วก็ทำแขนข้างนี้ขึ้นมาก็คือลากตรงๆขึ้นมาเลย จากนั้นก็เติมมือให้เขานะคะ มือเขาถืออะไรอยู่ มือเขาถืออะไรอยู่คะ
กาแฟ
แก้วกาแฟ แก้วน้ำ อันนี้ก็คือมือ แล้วก็มีนิ้วโป้งออกมากำลังถือนะคะ แล้วก็วาดภาพแก้ว แก้วน้ำ แก้วกาแฟ กลมๆ
เกี่ยวไงกันนี่
ใช่ ปึ๊บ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  หนูก็วาดแก้วกาแฟนี้ที่หนูชอบเลยก็ได้คุณครูก็ขึ้นมาปรัมปรัมปรัม น่ารัก ทันไหมคะ ใครไม่ทันกดหยุดไว้ได้นะคะ
หนูทัน
หนูทันนะคะได้แล้วทางด้านนี้ทีนี้เหลือตรงเข็มขัดแล้วก็ กระเป๋าโดเรมอนเราใส่เข็มขัดตรงกลาง ลากเป็นหัวเข็มขัดเป็นกล่องสี่เหลี่ยมค่ะลูก ลากเป็นสี่เหลี่ยมไว้ตรงกลางนะคะอันนี้ก็คือเป็นหัวเข็มขัดซึ่งเป็นจุดตรงกลาง เราทำเส้นคู่นะคะสี่เหลี่ยมสองอันซ้อนกันแบบนี้ แล้วก็ใส่หัวเขาเข้าไปตรงนี้ได้แล้ว นะคะจากนั้นก็ทำเข็มขัดโผล่ออกมาปึ๊บปึ๊บ อันนี้เป็นตัวล็อก แล้วก็ลากไป อีกด้านหนึ่งก็โผล่ออกมาได้เลย
เอา
ฮะ ได้เข็มขัดแล้วนะคะ เข็มขัดจากนั้น เราก็ทำมือไว้มือกลมๆตรงนี้นะคะทำมือกลมๆไว้เลยเป็นมือที่เขาจับถุงอยู่ ถูกไหมคะทำมือกลมๆไว้ แล้วก็มีตรงแขนเสื้อที่ยื่นออกมาโผล่ออกมานิดนึง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นข้อศอกของเขานะคะ
ที่มีเอา
เป็นกี่เส้นเนี่ยเป็นกี่เส้น หนึ่งวงกลมคือมือ สองคือแขนเสื้อ สามคือแขนศอก แล้วก็ตรงนี้นะคะที่จะเชื่อมกันก็คือเป็นของปลายถุง แล้วก็ทำ ปากถุงออกมาได้เลย โค้งๆมาได้เลยนะคะคุณครูได้ถุงแล้วนะคะ ได้ปลายถุงหรือยังคะ ปลายถุงที่อยู่ในมือเขาแล้วเสร็จแล้วอีกหนึ่งเส้นสุดท้ายหนึ่งเส้นสุดท้ายก็คือเป็นถุงด้านหลังนะคะก็ลากตั้งแต่ตรงแก้มเขาเลยเนี่ยลากตั้งแต่ข้างหลังเลยนะคะโค้งๆมาเลย โอ้โหถุงใหญ่มากเลยนะคะพี่โดเรมอนของเรานะคะ เสร็จแล้วเท่านี้ก็ได้โดเรมอนเป็นซานตาคลอสแล้วนะคะ เข้ากับเทศกาลปีใหม่คริสต์มาสได้เลยก็ไปแจกของได้เลยหลังจากเราได้เส้นเสร็จแล้วสิ่งต่อไปที่เราจะต้องทำคืออะไรคะ
ระบายสี
ระบายสีดังนั้นฝากเด็กๆแต่งเติมระบายสีให้สวยๆเลยนะคะแล้วก็มาโชว์กันทีหลังนะคะ ระบายสีได้เลย เสร็จแล้วค่ะ ว้าว เดี๋ยวจะไปดูผลงานทีละคนเลยนะคะ ไหนของน้ำอิงคะ โดเรมอนอยู่ที่ไหนคะตอนนี้ ของน้ำอิงค่ะ ไปทีละแถวเลย มาหามะนาว หันมาโชว์ซิ อ่ะ ยกขึ้น ยกขึ้น น่ารัก โดเรมอนน่ารัก คนก็น่ารัก ของพี่ป๋อมแปม โดเรมอน ต่อไป ฮัลโหล โดเรมอนนะคะ มีตกแต่งของปลาด้วย มาทางนี้ มีโลมาสเปรย์ โอ้ ของน้องอีฟ ไหนขอดูใกล้ๆหน่อยเร็ว ว้าว ใครชอบผลงานเด็กๆ อย่าลืมมากดหัวใจให้ด้วยนะคะ ของน้องพิม ของใครเนี่ย
ของสไป
ของสไปครับผม โอเค ใครชอบผลงานเด็กๆ อยากเห็นเด็กๆ มาฝึกวาดภาพอีกก็ติดตามให้ด้วยนะคะ
ปิกาจู